Yes! โอ้ ยอด โอ้โห อยู่กลางป่าครับ โอ้ ใบหัก แบตหลุด สภาพปกติครับ เปลี่ยนใบบินได้ต่อ มอเตอร์แรงจริง แบตแรง